วิธีทำภาพเราและแฟน แนวดุดันแบบนี้ ใส่ใบหน้าเราและใบหน้าของแฟนลงไป สามารถดูวิธีการดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการสร้างภาพคู่รักนะคะ หรือว่าสร้างภาพเราและก็แฟนของเรานั่นเอง ซึ่งนำใบหน้าของเรากับแฟนนะคะ เข้ามาลงในภาพตัวนี้นั่นเองเนาะซึ่งมันก็จะได้สไตล์ภาพแบบนี้นะคะ ทุกคนใครที่ต้องการแบบคู่รักดุดันเข้มๆโหดๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลย อันดับแรกนะคะ แน่นอนให้ทุกคนเข้าไปที่แอป Gemini หลายเครื่องจะมีนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเอง ซึ่งแอป Play Store จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ โอเคเนาะ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Gemini ค่ะทุกคน ปึ๊บกดแตะเข้าไปนะคะ จากนั้นไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวก ไปนำเข้ารูปภาพของเรานะคะ กดไปที่แกลเลอรี่ แล้วก็ไปเลือกภาพของเราค่ะ ซึ่งน้ำแนะนำนะว่าให้ทุกคนสร้างเป็นแบบนี้นะ เอาใบหน้าแฟนแล้วก็ใบหน้าของเราเนี่ยมาอยู่ในกรอบรูปเดียวกัน หรือพูดง่ายๆก็คือเอา2ภาพมาอยู่ในภาพเดียวกันนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ AI เนี่ยเขาเจนภาพให้กับเราได้แบบง่ายๆเนาะ ก็ให้เราป้อนคำสั่งตัวนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งคำสั่งนี้น้ำจะขึ้นไว้ให้อยู่ท้ายคลิปนะคะทุกคน ให้ทุกคนแคปหน้าจอและก็นำไปคัดลอกบนแอปพลิเคชันแปลภาษา หรือใครไม่รู้วิธีการคัดลอก ก็สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เป็นคลิปสอนวิธีคัดลอกคำสั่ง จากนั้นก็ให้เรากดส่งได้เลยค่ะ และก็รอสักครู่ แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยนะคะทุกคนภาพฝั่งซ้ายที่น้ำใส่อันนี้เป็นภาพของ AI นะคะ เราก็รอกันสักครู่ ใช้เวลาประมาณ1นาทีค่ะทุกคน หรือถ้าหากใครไม่ได้ ให้ทุกคนพิมพ์ซ้ำเข้าไปว่ารอนะ รอนะ ฉันรอภาพนะ อะไรแบบนี้นะคะ นี่ ว้าว ภาพก็ได้มาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เห็นไหมเท่ๆดุดันเลยค่ะ ก็เป็นคำสั่งสำหรับการป้อนภาพคู่รักแบบแนวดุดันเหมือนกับของน้ำนะคะ แคปภาพหน้าจอและนำไปคัดลอกบนแอปพลิเคชันแปลภาษา และนำไปป้อนบนแอป Gemini ได้เลย ถ้าใครไม่ทราบก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ